สวัสดีคุณทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม locknas นะใน อ่า อ่า Pokemon Brick Bronze นะครับใน part ที่หกกันเลยนะครับโอเคก็ part นี้ ผมไม่สบายนะครับ อาจจะพูดติดขัดอะไรหน่อยก็ไม่รู้ <laughs> ก็ทำใจนะครับโอเคตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สะพานแดงนะครับ ซึ่ง ก็อยู่ที่ถนนเลขแปดแหละครับ แต่ว่ามันแบบเป็นทางลับครับ เข้ามาข้างในนี้จะเอาดาวสโตนได้ครับ แล้วก็ใน part นี้คลิปของ part เอ้ยไม่ใช่ ในคอมเมนต์ของ part ที่แล้วเนี่ย ผมเจอหอยแมนบอกว่าอยากเป็น อ่าเอลูเลโดใช่ไหมเอลูเลดนะเอลเลดนะครับเออเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะแปลงเลยให้เลยแปลงให้เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไป ผมว่าเพราะไม่ใช่ผมผมลืมเลยบางอย่างไปครับ เออ ก็ให้เรากลับไปที่เมืองที่เรามีได้ไข่มา โอ้ย เออ ผมเลยบอกไปเลยแซงกูดโอ้ยเป็นหวัดเป็นหวัด แป๊บนึง ว้า ว้า แซงกูดฟักแล้วนะครับ นี่นะครับ ตั้งชื่อว่านบ ลืมเขียนตัว อี อ่ะ ต้องนบนี้นะครับ ก็เก็บไว้ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ ผมผมไม่ใช้ ผมไม่ไม่ไม่ใช้ ผมไม่ใช้ ผมผมไม่ใช้ โอเคมาที่ลากูน่าเลคแล้วนะครับ ทำไมไม่มีเพลง คือ มาเพลงมาแล้ว นี่นะครับ ตรงเนี้ยผมไม่ได้ไปนะสำหรับ part ที่แล้วนะ โอเค เดี๋ยว part นี้เราจะมากันดีกว่านะครับ เข้าไปเลย ตรงนี้คือที่หาฟอสซิลนะครับ เออ นี่นะครับ มีเรือดำน้ำนะครับ ซึ่งคุยกับคนนี้น่าจะหาฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับ เราพูดว่าดีนะ สามารถไปขุด หาฟอสซิลอยู่ใต้ทะเลได้นะ อืม แถวนี้มีฟอสซิลเต็มเฟสฟอสซิลเต็มหมดเลยอ่ะ อ่า จะให้ให้ฟรีครั้งหนึ่งนะครับ คุยอะไรเยอะวะเนี่ย โอเคครับ ให้ฟรีครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ คือคุณเคยเล่นภาคแพลตินัมไหมครับ ที่ มันจะมีแสงสว่างอ่ะ มันจะมีแสงสว่างขึ้นที่กำแพงครับ คุณคุณเคยเล่นไหมครับ ถ้าเกิดมีแสงเนี่ยเนี่ยแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วเราไปกดคุยนะครับ มันจะเข้าสู่หน้านี่นะครับ เออ อันนี้ระเบิดนะครับ อุ้ยเมื่อกี้ตรงนี้ฟอสซิล ฟอสซิลเห็นใบไม้ป่ะ เออ เอามา เฮ้ยซูซูไกโดผมชอบ อ้า อยากได้ซูไกโดอะ โถ แม่งแย่มากครับ มันน่ากดรัวเลย เนี่ยถ้าไอเห็นนี่หลอดสีเขียวนี่มันมันคือหลอด หลอดอ่า เขาเรียกว่าหลอด มันคือหลอดเขียวครับ หลอดหายใจครับเออเฮ้ยเจอแล้ว ถ้าหมดก็จบครับ หมดเวลาแล้ว โหเจอทั้งสองอันเลยมาครับเรารีบเกม รีบ แม่งรีบไปธรรมดาไม่ได้รีบแบบรีบนี่มึงรีบออกเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปเกมใหม่แป๊บ โอเคครับมาผมรีแป๊บ มา ตานี้ ผมนี่แทบจะนอนนะคือผมแทบจะนอนไปเลยอะครับ นะครับเข้าเกมเกมนี้นานมากโอเคมาใหม่ เอา โธ่ ไม่มีเลยไม่มีประโยชน์ครับ เฮ้ย จะไปขุดอะไรมาไม่ได้เลย เฮ้ย เอ้าแล้วก็ไม่ได้เลยเลยอ่ะ What the fuck มาเพื่ออะไรเนี่ย เปลืองตังค์ไหม ลีลีก็อุตส่าห์ได้มา เอ้า แล้วมัน save เอ้าแล้วมันคือคือคือมัน save โอ้ จู โอเคครับก็ ตรงนี้นะครับอย่ามาเด็ดขาดนะแย่มากครับ มาทำไมวะเปลืองเวลาไหม โคตรเสียเวลาเออ ดูดูดู ดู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  ดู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  จะเจอมอนนะ ยอ ยอยอยอ ยอเจอมอน ยาโอเคมาแล้วนะครับโรสโคฟแล้วมันไม่มีเสียง เฮ้ยเสียงมาดิเสียงโอเคครับ สะพานที่แม่งแทบไม่มีประโยชน์เลยครับผมลองสู้มาแล้วครับค่อนข้างคนข้าง คนตัวนี้ให้ อ่าเป็นคิงล็อกนะครับซึ่ง ช่างก็ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับก็แย่ ไม่ได้แย่นะครับถ้าคนที่อยากได้แต่ แต่ผมไม่ได้อยากได้ อีกทีไม่มีเสียงนี่อีกแล้ว ตึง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  นั่นไงแม่งนึกว่าจะมีเสียง เฮ้ยลองคุณลองฟังเสียงดีๆเถอะครับ มันมีเพลงครับแต่เพลงเบาเกิน เพลงเบาเกินนี่เปิดเพลงนี้เลย มีเพลงนี้เลยเหมาะกับเหมาะกับทีมเก่งมาก
You know I'm mobbing with the D R E.
ดาดา
One and only D O double G.
ดาดาดา
You know I'm mobbing with the D R E. Da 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 da. It's the one and only D O double G.
ดาดาดา
You know I'm mobbing with the D R E. Da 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 da. It's the one and only D O double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
Smoke weed every day.
D O double G.
ตึ๊ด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 
You know I'm mobbing with the D R E.
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers. Put something in the air. Put it in the air. Yeah.
Yeah yeah yeah.
Yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up. C B T L B C, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thugs, homies, yeah, they giving it up. Low lot, yo lot, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my girl a forty-four when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care.
โอ้ได้เงินเยอะดี พอพอพอ โอเคครับห้าคลิปอีกคลิปเฮ้ยตรงนี้มีอะไรให้จับ ดูหน่อย โอ้โห เออดีดีมันดีๆนะเพราะอยากได้ประมาณน้ำพอดีนะครับ อุ้ย แม่งมาแล้วทีมไม่มีเสียง มาเลย ทีมอีคิปผู้แข็งแกร่ง มามามีเพลงด้วย โอ้ยเฮ้ยจะไปตีผีทำไมเออเอาที่สบายใจเลยครับ หยา หยา นั่นแหละครับทุกผู้ชมไป ไร้สาระชิบหาย แล้วต่อสู้เลยใช้เวลาสามนาทีเลยวะไปฮิวแป๊บ เฮ้ย ไหนดูซิคนนี้เพลงอะไรเออ ติดลิขสิทธิ์แน่เลย โอเคนะครับในสุดเราก็ตีทีมสกันโดเรมอนตัวนี้นะครับสำเร็จนะครับ อ่าตัวต่อไปเพลงอะไรเอ่ย มาเพลงอะไร หัวล้านงี้มาหัวละหัวละโลนงี้ เช็ดเช่ ไทโลบูพดเพลิน Power get the power วันเพลินโอเคครับป่ะเราไปสู้หัวหน้ามันเลยดีกว่าหัวหน้ามันเพลงอะไร หัวหน้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาออฟมาไม่มันอันตรายให้ไปมันใช้ผิดนะ อย่าไปใช้ผิดรู้ไหมใช่ฉันรู้แล้ว ฉันแค่เอาไปซัมมอนพลังโปเกมอนนิดนึงอ่ะ สร้างทะเลไงโอ้โหนี่มันจะขับบังคับปีศาจกันเหรอ ทีมอีคิป พวกเราคือทีมอีคิปหน้าไอ้แก่หน้าโง่พวกเราต้องการสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้คือ นั่นแหละนั่นแหละพูดถูกแล้วแหละ พวกเรามีพลังที่มากมายที่จะครอบครองโลกใบนี้ได้เลยทีเดียวเชียวและตอนนี้เนี่ย นายอยู่ในไอ้แก่ที่อยู่ตรงหน้าฉันเนี่ยมันกำลังไม่ฟังคำสั่งเอ้ยใจเย็นสิพวก มึงจะมาทำร้ายอะไรคนแก่เนี่ยใจเย็นเจน ไม่ใจเย็นแล้ว เฮ้ยบู ปล่อยให้ฉันสู้กับแม่งเลย โปเกมอนฉันในแข็งแกร่ง อืมใจเย็นเทสมันแบบมัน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 ไม่ มันไม่นี่ วิ่งหนีไปเลย ไม่นะปู่ วิ่งไปเดี๋ยวเกิดที่อะไรขึ้น อ่า เออ <laughs> คีดีนี่ที่เอาหลานไปซ่อนเนี่ย ออกไปจากเธอซะ นี่คือการต่อสู้ของเรา อ่ะโอเค มาทำให้เรื่องมันจบดีกว่า ไปเอา ไอ้ลูกบอลจากเขา อ้าว เอามาง่ายๆอย่างนี้เลย ฉันจะเรียกโปเกมอนตำนานทะเลมาเดี๋ยวนี้แหละ ถึงเวลาแล้ว เฮ้ย ใครวะ จะไปจะไปหยุดแล้วเหรอ อืม ช้าไปแล้วแหละ ตอนนี้เราได้มาแล้ว มันมีแค่วันสเต็ปนั้นที่เราทำแล้วเราทำสำเร็จ ในที่สุด <laughs> ถอยไป ไอเด็กน้อย อ้าว แล้วไม่มีเพลง เพลงเลยด้วย โอเคครับ อ้าว โอ้ย ลำบาก พัสลีปอ่ะ <laughs> เฮ้ย ตายวะ ตายว่ะ <laughs> มา เฮ้ยลืมปิดเพลง แพ้ โอเคครับมา มาตบกันอีกครั้งนะหลังจากที่ผมได้ไปฮิวมาแล้วนะครับ ตู ตัวแรก ฮิวราไปเลยฟูลี่คราเตอร์ ขานี้นั้นน่าชนะธาตุมืด แต่ แต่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  บีทอัพไม่ได้ช่วยอะไร แต่ก็ถือว่าช่วยอ้าวแล้วช่วยหรือไม่ช่วยวะ ก็ช่วย <laughs> นะ นะนะนะโอเค เดี๋ยวเอาแล้วทำไมเมื่อกี้ฟูลี่สวิปไม่โดนนะ ฟูลี่คัตเตอร์ครับไม่ใช่ฟูลี่สวิป ฟูลี่คัตเตอร์นี่จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าน่าผมคิดว่าดีนะ เออ เอาบอกไม่เปลี่ยนครับเราจะฟูลี่คัตเตอร์รัวๆดู ด้วยสามสิบนะสำหรับนินจาหูตัวลิเรานะครับ ฟูลี่คัตเตอร์โอ้โหเบาว่ะ ไม่เข้าท่าครับ จะแรงใช่ไหม เฮ้ยแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นโอเคใช้ไปเรื่อยๆแล้วกัน แม่งแรงกว่าเราหลายเท่าเลยครับ ตอนนี้ตายไหม ตายไหม ตายโอเค ตอนนี้น่าจะแรงแบบแรงมากเลยครับ ต่อไปตัวอะไรโซล็อกเหรอ อืมแมลงชนะ ชนะธาตุ ไอ้นี่นะครับแต่แต่แพ้ อ่าชนะธาตุ พลังจิตเออ แต่เลือดเราเหลือน้อยแล้วนะครับมันก็เลยเข้าแรง ไม่มันอาจจะเข้าไม่แรงนะแต่เลือดผมเหลือน้อยโอเคเนี่ยชนะแบบง่ายๆเลยครับเพราะว่าเราไปฮิวมอนนะครับ Leaf Blade โอเคครับชนะแล้ว สองพันสี่โอ้เงินเยอะเนี่ย มันเกิดขึ้นไม่ได้ทีมที่ขีบจะไม่แพ้ดิ เฮ้ยหัวหน้าทำไมถึงแพ้แล้ว โถเว้ย โอเค เดี๋ยวไม่หรอกฉันจะไม่ยอม ฉันจะต้องฉันคืออ่าผู้แข็งแกร่งหรือเปล่า จะจับหน้าเองไว้โอเคใช้บูออฟแล้ว มา มึงจะตัมมอนปีศาจ ปุ่ม ไคโอกา แล้วไม่เข้าบ้านอ่ะเป็นผมผมเข้าบ้านแล้วเนี่ย นี่ยิมน้ำเหรอเพิ่งเห็น อุ้ย เข้าบ้านสิพวก เข้าบ้านสิพวก เข้าบ้าน เข้าบ้าน อันนี้ก็ยืนยิ้มเนี่ยยืนยิ้มฟันขาว เป็นไอ้โน้ตอะ ตรงนั้นมีใครวะน่ะ อยู่กลางทะเล เฮ้ย ไม่ได้สนใจ บรรยากาศเพลงกับเพลงมันดีครับ ใครโอกา ใครอะโอกา โอกา ฉันทำพวกเราทำได้ มาแล้วไคโอกามันมาแล้วไคโอเกอร์อู้หูดีจังเลย เฮ้ยไคโอเกอร์มันจะเชื่อฟัง มันจะไม่เชื่อฟังหน่อยดูเปิกไอ้แกหน้างูไคโอเกอร์คือไคโอเกอร์ฉันจะม่อนมันมามันต้องเชื่อฟังฉัน มึงมันบ้าแล้วแกคิดว่าไคโอเกอร์ผู้ชิเจจะเชื่อฟังนายเหรอ ฉันคือไคโอเกอร์ฉันจะพูดมันมาฉันจะจับไคโอเกอร์ไปให้บูธโอเคโปเกมอนเปอร์ เปอร์บนใจมันเลย ปาใส่โบ้มึงดิอ้าวเฮ้ยจะไปจับไคโอก้าไม่ได้ดิ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นไอ้ไอ้ปลาด้าโง่ ไคโอเกอร์อ้าวตายครับ เฮ้ยแม่งไปปลิวไปเหมือนทีมทีมล็อกเก็ตเลย เออ แล้วก็โยนกลับมาให้จบเปลี่ยน จบครับ อู้ ในที่สุดก็ได้กลับคืนมา อือหือแม่งเอ้ย แย่มากเลยเห็นแก่ตัวจริงๆเลยพวกนั้นเนี่ย มาจับโปเกมอนในตำนานงั้นเหรอก็แย่มากเลยเนี่ยโอ้เอาของคืนก่อน เออก็ไคโอก้าไปนะ บูออฟ ก็มาอยู่กับฉันเหมือนเดิมโอเค ไคโอก้าก็ เออ นั่นแหละ เกี่ยวอะไรกับแสงกูดวะ ไม่ได้อ่านเนี่ยแปลมั่ว มันคือไคโอก้ามันคือโปเกมอนในตำนานนะนะ โปเกมอนผู้ สร้างน้ำอ่ะนะ อ่าใช่โอ้ยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ ฉันรู้สึกตื่นเต้นนะเนี่ย แต่ก็ยังดีนะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย โอเคลูกลูกสาวฉันก็ยังอยู่ในนั้นนะ เทสมานี่ ขอโทษนะ ฉัน อ่านแหละครับท่านผู้ชม โอ้ไหนชื่อบอลิตโอนิจังนั่นเหรอ ในชื่ออ่ายังแหลด อ้าวไอ้นี่ตกหลุมรักลูกสาว อืมเออบอลิตโอนิจังอันนี้เพื่อนมึงเลย โอเค เรียก โอเคงั้นเราฉันจะเรียกนายว่าบอลิตโอนิจังเป็นเพื่อนของบอลิต มันไม่มีชื่ออะไรเนี่ยไอ้ยังแหลด มันชื่ออะไรวะคู่แข่งเรา โอเค ขอบคุณมากบอลิตโอนิจัง โอเค ขอบคุณมากปูนะ เขาบอกว่า ต้องได้เข็มกัดยิมนะครับถึงจะได้ไปเมืองไปเข็มขัดไปเมืองเก้าไปถนนหมายเลขเก้านะครับ ไป ไปเอาเข็มกัดยิมกัน เย้แฮ่เข็มกัดยิมกำลังรอเราอยู่ อืมเพื่อนนายแม่งหนักหม้อโอเคโปรเทคเตอร์ครับ อ่าก็สบายดีบายแจ้โอเคครับไปเราไปยิมกันเลยดีกว่า สรุปกับหนึ่งมันผมผมไม่ค่อยได้อ่านอะไรเลยคือคือผมรู้สึกว่าผมผมขี้เกียจ <laughs> โอเคเราไปฮิวกันแป๊บแล้วเราจะไปลุยยิมน้ำกันดีกว่านะครับ